Miracle Morning Millionaires ชีวิตจะร่ำรวย ฐานะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า เขียนโดย ฮัล เอรอด และ เดวิด ออสบอร์น EP 5 E-exercise คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายควรเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นประจำ การใช้เวลาออกกำลังกายภายใน 2-3 นาทีในแต่ละวันจะเสริมสร้างสุขภาพปรับปรุงความมั่นใจในตัวเอง และสภาวะทางอารมณ์ได้อย่างดี นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณมีความคิดที่ปลอดโปร่ง และมีสมาธิที่นานขึ้น อีกทั้งสังเกตได้ว่าตัวคุณเองมีพลังกายที่เพิ่มขึ้น จากการออกกำลังกายเป็นประจำด้วย ทั้งอีเบนพาแกนและโทนี่ โรบินส์ ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาตัวเองและเจ้าของธุรกิจหลายพันล้าน ที่สร้างธุรกิจด้วยมือของเขาเอง ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า กุญแจสำคัญอันดับหนึ่งสู่ความสำเร็จก็คือการเริ่มต้นทุกเช้าด้วยกิจวัตรเพื่อความสำเร็จของตัวเอง ซึ่งเมื่อนำเอากิจวัตรความสำเร็จของทั้งสองคน เข้าด้วยกันจะพบว่ามีการออกกำลังกาย โดยอีเบนได้กล่าวถึงความสำคัญของการออกกำลังกายว่าในทุกๆเช้า คุณจำเป็นที่จะต้องทำให้อัตราการเต้นของหัวใจมากขึ้น ให้เลือดไหลเวียนทั่วร่างกาย และเติมออกซิเจนให้เต็มปอด นี่หากเป็นวิธีที่ได้ผลดีกับอีเบนและโทนี่ก็ต้องได้ผลดีกับคุณและผมด้วยเช่นกัน หากคุณเกรงว่าตัวเองจะต้องเอาตัวไปผูกติดกับการแข่งขันไตรกีฬาหรือการวิ่งมาราธอน ขอให้คิดใหม่อีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้กระตือรือร้นเรื่องนี้ การทำกิจกรรมที่เหมาะสมพอดีสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ หรือหากคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายยามเช้าอาจไม่จำเป็นต้องแทนที่กิจกรรมยามบ่ายหรือเย็นที่คุณปฏิบัติอยู่ โดยคุณยังคงไปฟิตเนสได้ตามเวลาปกติ อย่างไรก็ตาม ประโยชน์จากการเพิ่มการออกกำลังกายยามเช้าเข้าไปสัก 5 นาที จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน รวมถึงความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดที่ดีขึ้น และยังคงลดความเสี่ยงในการเป็นโรคที่น่ากลัว เช่นโรคหัวใจ โรคกระดูกพรุน โรคมะเร็ง และเบาหวาน และหากสำคัญกว่านั้นก็คือ การออกกำลังกายเล็กน้อยในยามเช้า จะเพิ่มพลังกายสำหรับกิจวัตรในช่วงเวลาที่เหลือของวันนั้น ซึ่งช่วยให้คุณสามารถจัดการกับตารางชีวิต ที่เข้ามาอย่างมากมายได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ คุณสามารถไปเดินวิ่งหรือเล่นโยคะตามคลิปในช่อง YouTube การเป็นคนที่มั่งคั่งไม่ใช่การวิ่งอยู่กับที่ คุณจำเป็นต้องสำรองพลังไว้ไม่ให้มีวันหมด เพื่อทำสิ่งที่ท้าทายให้ดีที่สุดในวิธีของคุณเอง และการออกกำลังกายยามเช้า คือวิธีที่ดีที่สุดที่จะได้พลังงานเช่นนั้น การออกกำลังกายเพื่อสมอง ถึงแม้คุณไม่สนใจสุขภาพกาย แต่ขอให้คิดว่าการออกกำลังกายยังทำให้คุณฉลาดขึ้นอีกด้วย โดย ดร.สตีเวน มัสลี แพทย์และนักโภชนาการจากรัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ซึ่งได้ให้คำแนะนำแนวทางปฏิบัติด้านสุขภาพแก่บรรดาผู้บริหาร ได้อธิบายว่าการออกกำลังกายสร้างความเชื่อมโยงโดยตรงต่อความสามารถในการรู้ คิดของคุณได้อย่างไร กล่าวว่า ถ้าเรากำลังพูดถึงผลการปฏิบัติงานของสมอง สิ่งที่คาดคะเนความเร็วในการประมวลผลของสมองที่ดีที่สุด ก็คือความสามารถของร่างกายในการเผาผลาญออกซิเจน กล่าวคือ หากคุณวิ่งขึ้นเนินเขาได้ดีมากเพียงใด จะส่งผลอย่างยิ่งต่อความเร็วในการประมวลผลของสมอง และความสามารถในการรู้คิดมากเพียงนั้น นอกจากนี้ ดร.มัสลียังออกแบบโปรแกรมสุขภาวะที่ดีสำหรับองค์กร ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของงานที่เขาศึกษาอยู่ โดยใช้กับคนไข้กว่าพันคนและพบว่า โดยเฉลี่ยแล้ว คนที่เข้าโปรแกรมนี้จะเพิ่มความเร็วในการประมวลผลของสมอง ประมาณ 25-30% สำหรับเฮา เขาเลือกโยคะและเริ่มทันทีหลังจากคิดหลักปฏิบัติ Miracle Morning ชีวิตดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า โดยทำอย่างต่อเนื่องและรักในกิจกรรมนี้ตั้งแต่นั้นมา สำหรับผมปกติจะเล่นดัมเบล และพาสุนัขไปเดินเล่น หากผมเดินทาง จะเปลี่ยนเป็นการวิดพื้นให้ได้ประมาณ 100 ครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้ทำ 100 ครั้งในรอบเดียวหรอกนะ บทสรุปสำหรับการออกกำลังกาย คุณคงทราบดีว่า หากต้องการรักษาสุขภาพที่ดีและเพิ่มพละกำลัง ก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับใครหลายคน แต่ก็เป็นเรื่องง่ายเช่นกัน ที่จะหาข้ออ้างว่าทำไมเราถึงไม่ออกกำลังกาย โดย2เหตุผลหลักก็คือ ฉันไม่มีเวลา และ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน แน่นอนว่าไม่มีข้อจำกัดในการที่คุณจะหาข้ออ้าง เพราะคุณคิดหาข้ออ้างได้มากมาย นั่นจึงเป็นเสน่ห์ของการผสมผสานการออกกำลังกาย เข้าไปในหลัก Miracle Morning ชีวิตดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า เพราะจะเกิดขึ้นก่อนที่ภารกิจในวันนั้น จะทำให้คุณอ่อนแรง ก่อนที่คุณจะมีเวลาทั้งวันในการคิดถึงข้ออ้างใหม่ๆ ดังนั้นการปฏิบัติตามหลัก Miracle Morning ชีวิตดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า จึงเป็นวิธีที่แน่นอนที่สุดที่จะหลีกเลี่ยงข้ออ้างเหล่านั้น และทำให้การออกกำลังกายกลายเป็นอุปนิสัยประจำวันได้ R Reading คือการอ่าน หนึ่งในวิธีที่รวดเร็วที่สุดในการบรรลุความสำเร็จในทุกสิ่งที่ต้องการ ก็คือการค้นหาบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด เพื่อเป็นต้นแบบสำหรับคุณ มีโอกาสที่ดีที่จะพบผู้เชี่ยวชาญในทุกๆเป้าหมายที่คุณมี ซึ่งคนเหล่านี้บรรลุความสำเร็จในสิ่งนี้ หรือสิ่งที่ใกล้เคียงกัน ดังที่โทนี่ โรบินกล่าวว่า ทุกความสำเร็จทิ้งร่องรอยให้คนรุ่นหลังเสมอ โชคดีที่บุคคลต้นแบบเหล่านี้ได้แบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาผ่านการเขียน ซึ่งคุณแค่หาเวลาในการอ่าน หนังสือเหล่านี้เป็นแหล่งทรัพยากรของความช่วยเหลือ และเป็นพี่เลี้ยงที่อยู่เพียงปลายนิ้วของคุณเท่านั้น คุณต้องการเริ่มต้นธุรกิจใช่ไหม ต้องการเพิ่มยอดขาย ต้องการว่าจ้างคนที่สมบูรณ์แบบ ต้องการสร้างความมั่งคั่งจากอสังหาริมทรัพย์ พัฒนาภาวะทางอารมณ์ หรือกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิผล มั่งคั่ง เฉลียวฉลาด มีความสุข ใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ คุณโชคดีมาก เพราะมีหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องเหล่านี้มากมาย บางครั้งผมได้ยินใครบางคนพูดว่า ฉันยุ่งมากเสียจนไม่มีเวลาอ่านหนังสือ ซึ่งผมเข้าใจดี เพราะเคยมีความเชื่อเช่นนั้นมาก่อน แต่ตอนนี้ผมคิดถึงสิ่งที่พี่เลี้ยงของผมเคยกล่าวไว้ว่า แนวความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ใช้เวลาหลายปีในการอัดแน่นลงในกระดาษเพียง 2-3 แผ่น ซึ่งหาซื้อได้ในราคา 2-3 ดอลลาร์สหรัฐ และอ่านให้จบได้ภายใน 2-3 ชั่วโมง และลดเวลาในการเรียนรู้ลงได้หลายสิบปี แต่ผมเข้าใจนะครับว่า คุณก็ยุ่งมาก เฮ้อ ที่จริงแล้ว ทุกๆวัน คุณมีเวลา 1 10 หรือ 20 นาที ในการรับเนื้อหาที่ทรงคุณค่าเพื่อเติมเต็มชีวิต เพียงแค่ใช้กลยุทธ์บางส่วนที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้นๆของหนังสือเล่มนี้ หรือใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีบน Facebook ก่อนเริ่มต้นใช้ชีวิตในแต่ละวัน หรืออ่านเนื้อหาดีๆระหว่างรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อเสริมสร้างร่างกายและจิตใจได้โดยทันที นี่คือรายชื่อหนังสือที่เฮาและผมแนะนำให้คุณลองเริ่มต้นอ่าน และเมื่อคุณเริ่มต้นอ่านแล้ว เรามั่นใจว่าคุณจะอ่านต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุด ความมั่งคั่งไม่เคยรอใคร โดยเดวิด ออสบอร์น ศิลปะแห่งชีวิตมหัศจรรย์โดยจิมโรน ได้ทุกสิ่ง ด้วยสิ่งเดียวโดยแกรี่ เคเลอร์ และเจ แพรพสัน 7 อุปนิสัยพัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูง บทเรียนทรงคุณค่าในการเปลี่ยนแปลงตัวเราโดยสตีเวน โควี ทำน้อยแต่รวยมาก บอกลาชีวิต 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ไปใช้ชีวิตเศรษฐีโดย ทิโมธี เฟอริส จิตไขว้เขว สมองจากอดีต สู่โลกล้ำยุคโดยอดัม กัสลี และแลลี่ดี โลเซน ทุกสิ่งเริ่มต้นที่ไอเดีย โดยเอ็ดวิน แคทมัน และเอมี่ วอลเลส คิดเห็นเป็นชีวิตโดยเจมส์ อเลน พ่อรวยสอนลูก 2 เงินสี่ด้านโดยโรเบิร์ต คิโยซากิ เกมชีวิตและวิธีการเล่น โดยฟลอเรนซ์ สโคเวลชิน สิ่งเล็กๆสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่โดย ดาเลน ฮาดี เงินและสมองของเราโดย เจสัน สวาย คิดแล้วรวยโดย นโปเลียน ฮิล จากภาพฝันสู่ภาพจริง สร้างความสำเร็จสูงสุดในธุรกิจด้วยกฎแห่งความสัมพันธ์โดย โฮนาลี คอเดอร์ ค้นพบศักยภาพและแรงปรารถนาอันแรงกล้าเพื่อเปลี่ยนชีวิตโดย อาโลนิกา และเคนโรบินสัน ค้นพบตัวตนเพื่อเปลี่ยนชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝันโดยเจไนเลน หนังสือเป็นเครื่องมือเพื่อเปลี่ยนความสัมพันธ์ เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง พัฒนาทักษะการสื่อสาร เรียนรู้ที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง และแผ่ขยายพื้นที่ด้านอื่นๆของชีวิตในแบบที่คุณคิดไว้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือที่สร้างความมั่งคั่ง ดังนั้น ขอให้ไปที่ห้องสมุด หรือร้านหนังสือใกล้ๆ หรือเข้าในเว็บไซต์ www.amazon.com และคุณจะพบกับหนังสือมากมายในทุกๆด้านของชีวิตที่ต้องการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น คุณควรอ่านหนังสือมากเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าให้คุณให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าจะอ่านหนังสือได้อย่างน้อย 10 หน้าต่อวัน ถึงแม้ช่วงเริ่มต้นจะอ่านเพียงจำนวน 5 หน้า ในกรณีที่คุณเป็นคนใช้เวลาอ่านหนังสือ หรือไม่ชอบอ่านหนังสือ หนังสือ 10 หน้าอาจดูเหมือนจำนวนหน้าไม่มาก แต่ลองคำนวณดูนะครับว่าการอ่านหนังสือจำนวน 10 หน้า จะรวมกันได้ถึง 3,650 หน้าต่อปี ซึ่งเทียบเท่ากับหนังสือที่มีความหนาประมาณ 200 หน้า ได้ถึง 18 เล่ม ซึ่งจำนวนนี้มั่นใจว่าจะสามารถทำให้คุณไปสู่ชีวิตในระดับที่สูงขึ้น จนประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพียงการอ่านหนังสือเพียง 10-15 นาทีต่อวัน ดังนั้นหากคุณอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเอง หรือด้านอาชีพการงาน 18 เล่ม ในอีก 1 ปีข้างหน้า คุณคิดว่าตัวเองจะพัฒนาความคิดและมีความมั่นใจ และเรียนรู้จากกลยุทธ์ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าดีเยี่ยม ซึ่งจะช่วยเร่งความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้เร็วขนาดไหน คุณคิดว่าตัวเองจะดีขึ้นและมีความสามารถมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้หรือไม่ คุณคิดว่าจะส่งผลต่อผลลัพธ์ทางธุรกิจหรือไม่ แน่นอน การอ่านหนังสือ 10 หน้าต่อวัน จะไม่ทำลายตัวคุณ แต่จะสร้างตัวคุณอย่างแน่นอน สำหรับผม ตัวเร่งที่ช่วยในการอ่านได้ดีที่สุด คือการฟังหนังสือเสียง ส่วนมากในตอนเช้า ผมจะอ่านหนังสือที่พิมพ์เป็นเล่ม หรืออีบุ๊ก ผมจะฟังหนังสือเสียงในขณะที่กำลังเดิน ออกกำลังกาย หรือขับรถ บทสรุปสำหรับการอ่าน ขอให้เริ่มต้นโดยมีจุดมุ่งหมายปลายทางในใจที่ชัดเจน ลองใช้เวลาสักครู่ ตั้งคำถามนี้กับตัวเอง อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการที่จะได้รับจากหนังสือเล่มนี้ คุณไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือตั้งแต่หน้าปกจนถึงหน้าสุดท้าย หรืออ่านหนังสือจนจบทั้งเล่ม ขอให้จำไว้ว่านี่คือเวลาของคุณที่จะได้อ่านหนังสือ เปิดดูสารบัญและเลือกอ่านเนื้อหาส่วนที่คิดว่าสนใจมากที่สุด และไม่ต้องลังเลที่จะวางหนังสือเล่มนั้นลง หรือเปลี่ยนไปอ่านหนังสือเล่มอื่น กรณีที่ไม่สนุกกับการอ่านหนังสือนั้นแล้ว และยังมีเนื้อหาจากหนังสืออื่นๆอีกมากมาย ถ้าคุณไม่ได้ยืมหนังสือจากห้องสมุดหรือเพื่อน ก็ขอให้ขีดเส้นใต้ วงคำหรือข้อความ ขีดเน้นข้อความ พับมุมบนหน้ากระดาษ และจดโน้ตที่ขอบหน้าหนังสือ เพราะการทำเครื่องหมายแสดงว่าคุณได้อ่านแล้ว จะช่วยให้คุณจดจำและทบทวนบทเรียน แนวคิดและข้อความดีๆ ในยามที่กลับมาอ่านอีกครั้ง ได้เร็วขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องกลับไปอ่านใหม่อีกครั้ง กรณีที่คุณอ่านจากช่องทางดิจิทัล เช่น Kindle Nook หรือ iBook การจดโน้ตหรือขีดเน้นข้อความก็จะเป็นระเบียบได้ง่ายขึ้น ดังนั้น คุณสามารถมองเห็นได้ง่ายทุกครั้งที่เลื่อนเปิดอ่าน หรือสามารถไปยังหน้าที่จดโน้ตหรือเน้นข้อความไว้ได้เลย นอกจากนี้ขอให้สรุปแนวคิดสำคัญ ข้อคิดและย่อหน้าที่น่าจดจำลงในบันทึกส่วนตัว เพราะคุณสามารถสร้างบทสรุปที่รวบรวมจากหนังสือที่ชื่นชอบ เพื่อที่จะได้กลับไปอ่านเนื้อหาเหล่านั้น ได้ทุกเวลาโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที การอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง เป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิผลมาก ไม่บ่อยครั้งนักที่คุณจะสามารถอ่านหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่ง แล้วสามารถเข้าใจและนำแก่นสำคัญไปใช้จากการอ่านเพียงครั้งเดียว เพราะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม คุณต้องทำซ้ำๆ ผมเองอ่านหนังสือบางเล่มถึง3ครั้ง และมักจะอ้างอิงจากหนังสือเหล่านั้นตลอดทั้งปี ดังนั้น ทำไมคุณไม่ลองกับหนังสือเล่มนี้ล่ะ ขอให้ตั้งคำมั่น ที่จะกลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้อีกครั้ง ทันทีที่อ่านจบ เพื่อเข้าใจสิ่งที่เรียนรู้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และให้เวลาตัวเองในการฝึกฝน จนเป็นผู้เชี่ยวชาญสำหรับหลัก Miracle Morning ชีวิตดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า สิ่งสำคัญกว่านั้นคือ ขอให้นำสิ่งที่อ่านไปปฏิบัติจริงโดยกำหนดตารางเวลาเพื่อการประยุกต์ใช้ ขอเน้นย้ำว่า ในขณะที่กำลังอ่านอยู่ ถ้าวิธีโดยตรงคืออ่านพร้อมกับวางตารางไว้ข้างๆตัว และกำหนดลงเวลาว่า จะใช้เนื้อหาส่วนไหนเมื่อไหร่ อย่ากลายเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอย่างไม่มีประสิทธิภาพ คืออ่านหนังสือเยอะ แต่ลงมือทำน้อยนิด ผมพบเจอคนมากมายที่ภาคภูมิใจตัวเองที่อ่านหนังสือได้จำนวนมาก เหมือนได้เหรียญเกียรติยศประดับหน้าอก ผมชอบที่จะอ่านและนำหนังสือดีๆเพียงเล่มเดียวไปใช้ มากกว่าการอ่านหนังสือ10เล่ม และไม่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องเลย นอกจากเปิดอ่านเล่มที่11 ขอย้ำอีกครั้งว่า การอ่านคือหนทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในการได้มาซึ่งความรู้ ความคิดเชิงลึก และกลยุทธ์ การลงมือปฏิบัติ และฝึกฝนกลยุทธ์ใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยให้ชีวิตและธุรกิจของคุณก้าวหน้าไปไกลมากยิ่งขึ้น S Scribing คือการเขียน การเขียนเป็นอีกคำหนึ่งที่มีความหมายของคำว่า writing ลองมองตามความเป็นจริง How จำเป็นต้องใช้ตัวอักษร S ในตัวสุดท้ายของคำว่าหลัก The Life Savers หลักปฏิบัติ 6 ประการ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพราะถ้าใช้ตัวอักษร W จะทำให้เราไม่สามารถอ่านคำว่า หลัก The Life Savers องค์ประกอบด้านการเขียนของหลัก Miracle Morning ชีวิตดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า ทำให้คุณสามารถเขียนสิ่งที่อยากขอบคุณ และบันทึกแนวคิดเชิงลึก สิ่งที่คิดค้นใหม่ๆ การตระหนักรู้ ความสำเร็จ และบทเรียนที่ได้รับ รวมถึงสิ่งที่ควรทำให้ดียิ่งขึ้น การพัฒนาตัวเองรูปแบบต่างๆ หรือแม้แต่การปรับปรุงตัวเอง ผู้ที่ปฏิบัติตามหลัก Miracle Morning ชีวิตดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า จะใช้เวลาในการเขียนบันทึกประมาณ 5-10 นาทีเป็นประจำทุกเช้า ด้วยการเอาสิ่งที่คิดอยู่ออกมาในรูปของการเขียน จะเพิ่มความตระหนักรู้ความชัดเจน และแนวคิดเชิงลึกได้โดยทันที ซึ่งหากปล่อยไปอาจทำให้คุณลืมได้ หากคุณเป็นเหมือนกับสิ่งที่ฮาวเคยเป็น คือแทบจะไม่แตะ หรือแตะบันทึกข้อความ หรือสมุดบันทึกน้อยครั้งมาก หรือไม่เขียนอะไรเลย จนเขาเริ่มฝึกปฏิบัติหลัก Miracle Morning ชีวิตดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า ซึ่งทำให้การเขียนกลายเป็นอุปนิสัยประจำวันที่ชื่นชอบ ดังที่โทนี่ โรบินกล่าวว่า ชีวิตที่ใช้อย่างคุ้มค่า คือชีวิตที่มีการบันทึกไว้ การเขียนจะให้ประโยชน์ประจำวันในแง่ของการสั่งความคิด แต่สิ่งที่ทรงพลังมากกว่านั้นคือ แนวคิดเชิงลึกที่คุณจะได้รับจากการทบทวนบันทึกทั้งหมด ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้าย โดยเฉพาะในช่วงปลายปี ทั้งนี้เป็นเรื่องที่ยากที่คุณจะเขียนบันทึก โดยมองย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างมากมาย ดังที่คุณไมเคิล มาเฮอร์ ผู้เขียนร่วมหนังสือ Miracle Morning ทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า ฉบับสำหรับตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นนักปฏิบัติไฟแรงในเรื่อง ตัวช่วยชีวิต The Life Savers ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลัก Miracle Morning ชีวิตดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า โดยส่วนหนึ่งของกิจวัตรยามเช้าแต่ละวันคือการเขียนคำชื่นชมและคำปฏิญาณที่เขาเรียกสมุดคำอวยพร โดยไมเคิลกล่าวถ้อยคำที่ดีที่สุดไว้ว่า สิ่งใดที่คุณชื่นชม จงขอบคุณ ได้เวลาที่คุณจะได้รับอาหารที่กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกอิ่ม เป็นสิ่งที่ต้องการและแทนที่ด้วยคำขอบคุณในสิ่งที่เรามี จงเขียนคำขอบคุณ รู้สึกขอบคุณ และชื่นชม แล้วคุณจะได้รับสิ่งเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้น ซึ่งก็คือความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ได้รับสิ่งต่างๆ ที่จับต้องได้มากขึ้น และมีความสุขมากขึ้น การเขียนบันทึกประจำวันมีข้อดีหลายประการ และนี่คือบางส่วนที่ผมชื่นชอบ ด้วยการเขียนในแต่ละวัน คุณจะมีความชัดเจน การเขียนช่วยให้คุณมีความชัดเจน และความเข้าใจอดีตและปัจจุบัน และช่วยให้คุณข้ามผ่านความท้าทายต่างๆ ที่กำลังเผชิญ ในขณะที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ระดมความคิด จัดลำดับความสำคัญ และวางแผนการดำเนินงานในแต่ละวัน เพื่อใช้ชีวิตในอนาคตได้อย่างเหมาะสม จับประเด็นแนวคิด คุณสามารถจับประเด็น จัดระเบียบ และต่อยอดความคิด และป้องกันไม่ให้ความคิดใดๆสูญหายไป เพราะตัวเองได้เก็บรักษาไว้ในโอกาสที่จำเป็นในอนาคต ทบทวนชีวิต การเขียนจะให้พื้นที่ที่คุณบันทึก อ้างอิง และทบทวนสิ่งที่เรียนรู้ ทั้งจากสิ่งที่คุณได้รับชัยชนะ และความผิดพลาดที่คุณทำในระหว่างเส้นทาง ยอมรับความก้าวหน้าของตัวเอง การมองย้อนกลับไปอ่านบันทึกอีกครั้งในช่วง1ปี หรือแม้แต่1สัปดาห์ที่ผ่านมา และมองเห็นว่าตัวเองมีความก้าวหน้ามากเพียงใด เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมากมาย และเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่น่าสนุกสนาน แปลกใหม่ และสร้างความมั่นใจอีกด้วย พัฒนาความจำของคุณ ผู้คนส่วนใหญ่มักคิดเสมอว่าจะจดจำเรื่องราวหรือสิ่งต่างๆได้ แต่หากคุณเคยไปร้านค้า โดยไม่มีบัญชีรายชื่อของที่จะซื้อ จะเข้าใจดีว่ามันไม่เป็นเช่นนั้น ดังนั้นเวลาที่เราจดสิ่งใดก็ตามลงไป ก็มีแนวโน้มที่จะจำได้ และหากเราลืม ก็สามารถกลับไปอ่านใหม่ได้อีกครั้ง ผมขอจบ Miracle Morning Millionaires ชีวิตจะร่ำรวย ฐานะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ